เอามอเตอร์สวิงเจ๊งครับ
ราคา
ดึงเอา
มาพี่เอก
กดลง มันกินเพลามอเตอร์ครับ ต้องเปลี่ยน วงเดือนครับ ตอนนี้ขาดครับ อาจจะเพลามอเตอร์สวิงขาดไปแล้ว เขาว่าเฮ็ดเป็นเขาไปเลยแล้ว เสียโบว่ะ
รถเราเราก็สอบเองก็เหรอ
เออมันต้องเปลี่ยนไปกันมาหันนี่อาทิตย์มาหันนี่
ขั้นเก่าขั้นนั้นของกัน
บ่บ่ บ่บ่แล้วขั้นนี้ขั้นนั้นสองร้อยเออเขาจะเปลี่ยนไปบางอาทิตย์มาหัน
สอบเองเราเลยรถเรา
เออว่าห้องไก่ก็เปลี่ยนเองแน่นอนว่ะ
มันปั๊มมันยังเราก็สอบเอง
เปลี่ยนเองก็เปลี่ยนเองคือกันแล้วเปลี่ยนในเนี้ยว่ะ เปลี่ยนทำกันโหลด แล้วมาสิเปลี่ยนให้เป็นว่ะเดี๋ยวให้ลูกน้องเปลี่ยนให้ ใครก็ไปเสียค่าจ้างค่าสร้างหมื่นหาซะ
เอาเมาเมาหนึ่งกับพ่อ
ฮะ
มันเมาหลายว่ะมันเอาเมาหนึ่งว่ะ
เอาจากเมาหนึ่งละกินเมาหนึ่งก็พอแล้ว กินหลายๆเอาหลายๆ ก็ให้ลูกน้องคนจักหน่อยหนึ่งเพราะเด็ด
หน่อยหนึ่งว่ะ
เออคนละร้อย นี่ห้อยกินสวยแหละ กินมันไม่กิน มันไปถือยังไง อ๋อไปดูตอนลงครับยากยากลำบากหน่อย ฝนตกฝนตกโอ้โหฝนก็ตก
ขี่ขั้นใดเจ๊งขั้นนั้น
ฮะ
ขึ้นขั้นใดเจ๊งขั้นนั้น
ผู้ใดผู้ใดเป็นคนขี่เจ๋งไม่ว่าบอกเต้หน่อยหนูวะ เจ๊ง
น้อยๆมันขับบ่เป็นบ่จักคือ
บอกเต้หน่อยละเขาขั้นไหนเจ๋งขั้นนั้น อันนี้ต้องใช้คนสวิงนะครับ แหม เอามือเน็กไว้ในที่ล่ะ อันนี้คำก็บ่อยู่ครับ พออู พอมอเตอร์สวิงขาดครับ ลงเลยลงเลย มันหนักหนาดอก แล้วเลยก็แตกครับ เฮ้ยเสียงนะเสียงนะเสียงนะ ไปเองเบียกไปเลย มาเลยมาเลย แล้วก็มือสำนินไปก่อน โอ้โอ้มามา เอามาเลยมาเลย เบียดเบียด ตรงมากัน ตรงมากันตรงมากัน อย่าเลย ขั้น ขั้น เดี๋ยวลุกก่อน สวิงก่อน เสียไปแล้วเนี่ยจัน เดี๋ยวไปตรงไหน แรงแรง เอาเมืองไทยแล้วเนี่ยท่าน
เลยไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าเขาครัวใส่ใส่ปะ เออเอาละทุบไปละ เอาเข้าไปอีกกี่วะ เอาเดี๋ยวต้องการเปิดกันครับ
โซ่ถ้าจะเปลี่ยนนี่เนาะ
เปลี่ยนสักหนึ่งเลย
เปลี่ยนเหรอ ได้ชั่วโมง
สิบปีเลยนะคันนี้ฮะ
ได้ได้ได้ชั่วโมง
ห่วย เดี๋ยวสองหมื่นหรอบ่
หมื่นเท่าไหร่ เออ
หมื่นหกพันหกร้อย
<laughs>
หมื่นหกปะเนี่ยว่า ซื้อหน้าได้ตรงหนึ่ง
ฮะ เอายังเรามาสื่อน่ะ
ถึงเวลาโทษจะเอาคืนใช่ป่ะ
เอาลงจอดเรียบร้อยครับเดี๋ยวทำการหมางก่อน จังถ่ายเบิ้งครับมันมีหยังเนี่ย พังนี่นะฮัน เจอกันคลิปต่อไปพี่น้องไปแล้วครับสวัสดีครับ